พระเจ้าประดุงแห่งพม่ายกทัพมาเก้าทัพ รวมพลกว่าแสนคนเข้ามาโจมตีกรุงรัตนโกสินทร์ห้าทัพ จากทางด้านเหนือสองทัพ และทางใต้อีกสองทัพ ซึ่งทั้งเก้าทัพจะมาบรรจบกันที่กรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่หนึ่งทรงเห็นว่าพม่ามีกำลังมากกว่า บุกทัพมาทุกทิศทางเพื่อเข้าตีกรุงรัตนโกสินทร์ หากรอรับศึกในกรุงจะรักษากรุงไว้ไม่ได้ จึงได้จัดทัพออกไปรับมือข้าศึก เพื่อมิให้ข้าศึกมีโอกาสประชิดกรุง แบ่งออกเป็นสี่ทัพได้แก่ ทัพที่หนึ่งมีเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ กรมพระราชวังหลังเป็นแม่ทัพไปตั้งที่นครสวรรค์ ป้องกันทัพพม่าทางเหนือ เพื่อมิให้เข้าถึงกรุงได้โดยง่าย ทัพที่สอง กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเป็นแม่ทัพ ยกทัพไปโจมตีพม่าที่เข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์ รับผิดชอบทางทิศตะวันออก ทัพที่สาม พระยาธรรมากับพระยายมราช รับผิดชอบทางทิศใต้ ควบคุมกำลัง ตั้งทัพที่เมืองราชบุรี เพื่อป้องกันมิให้พม่ายึดราชบุรีและเพชรบุรี ทัพที่สี่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเป็นแม่ทัพหลวง ตั้งมั่นอยู่ที่กรุงรัตนโกสินทร์ ทำหน้าที่เป็นกองหนุน ศึกหนักด้านใดจะยกไปช่วยด้านนั้น